แฟ เรื่องราวไข่ไข่มีเครื่องขายไข่ทอดด้วย แล้วหน้าตามันจะเป็นยังไง นี่คือเครื่องขายไข่ทอดอัตโนมัติครับ ไม่ว่าจะเป็นไข่สุก หรือว่าสุกครึ่งๆกลางๆก็โอเค งั้นเรามาลองดูวิธีการซื้อกันหน่อยครับ ที่เครื่องเราสามารถเลือกระดับความสุกของไข่ได้ตามความต้องการ ระหว่างรอก็มีภาพบอกให้รู้อย่างชัดเจนว่าตอนนี้ไข่ของเราอยู่ขั้นตอนไหนแล้ว แล้วก็เมื่อไข่ทอดของเราเสร็จเรียบร้อย จะมีเสียงไก่ขันบอกให้เรารู้ครับ ไข่ทอดอย่างง่ายๆเรียบร้อยแล้วครับ เอ้าไม่มีเครื่องมือกินเหรอครับเนี่ย ไม่มีปัญหาครับ ใต้แก้วกระดาษแบบใช้แล้วทิ้งมีช้อนกับเกลือให้ด้วยครับ ทำไมถึงสร้างเครื่องขายไข่ทอดขึ้นมาล่ะครับ
เหตุผลก็คือเราอยากทำเครื่องขายอาหารอัตโนมัติที่ขายอาหารจริงๆไม่ใช่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ
อาหารจริงๆงั้นเราลองดูภายในเครื่องขายไข่ทอดกันหน่อยครับ ภายในเครื่องไข่จะถูกจัดให้อยู่ในล็อกใครล็อกมัน เมื่อไข่ถูกต่อออกมาด้วยเครื่องแล้วก็จะถูกทำให้ร้อนด้วยคลื่นความถี่สูง และนี่คือเคล็ดลับความสดของเครื่องขายไข่ทอดอัตโนมัติ ด้วยเครื่องนี้เครื่องเดียวเราสามารถกินไข่ทอดง่ายๆที่ทำด้วยหลักการง่ายๆได้แล้วครับ